แซ่บเลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่อีพ่อเอ Channel นะครับผมมื้อนี้พาพี่มาน้องมาเฮ็ดแนวกินอีกแล้วครับผมแนวกินแซ่บๆอีกแล้วได้หยังมาตีพี่น้องแกงขี้เหล็กครับผม แกงขี้เหล็กนะครับผมเป็นผักขี้เหล็กเนาะหลายคนสิรู้จักนะครับผมมื้อนี้ผมจะใส่หนังงัวเลยนะครับผม หนังงัวกับเขาห้องว่าอย่างนะครับ ขาจักงัวพี่น้องตำข้าวเบื่ออยู่ครับ นี่ครับผักขี้เหล็กผักขี้เหล็กที่ต้มจืดแล้วนะพี่น้องเนาะใส่ลงไปเลยครับผม อันนี้เป็นน้ำยานางครับ ใส่ลงไปเลยนะครับใส่ลงไปก่อนเลยนะครับ ผักขี้เหล็กนี่ ต้มจืดแล้วนะครับผมแม่บ้านต้มให้จืดแล้วครับผมใส่ลงไป2ถุงเลยครับ โอ้
เราใส่ในนั้นด้วยนะเราใส่ในนั้นด้วย
ครับ ตะไคร้ครับ ตัวนี้จะเป็นข้าวเบื่อนะพี่น้องนะครับ ขาดบ่ได้เลยครับคือข้าวเบื่อเฮ็ดให้น้ำมันเหนียวมันข้นนะครับ โดนได้กินเทื่อครับยามผักขี้เหล็กมันออกยอดนะครับก็ไปเด็ดมาครับ ปรุงบ่ให้กัน ครับผมเอาข้าวเบื่อลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เรามาเริ่มปรุงกันไปก่อนเลยครับ ปลาแดกครับ1 2ครึ่งก่อนเลยครับนี่ ยานบนัวก็ใส่ ตอนลงไปเลยนะพี่น้องเอาเนี้ยมากรองลงสิครับ อันนี้นัวของแท้พี่น้องปลาร้าบ้านเฮา น้ำปลาครับ ครับผมผงนัวครับ รอมันเดือดเท่ากับมาใส่ตัวนี้เลยครับที่เด็ดเท่าโอ้โหเบิ้งครับเต็มเลย เบิ้งไกลๆเลยนะครับผม นะครับ หนังงัวไปเปื่อยนะครับนี่แหละขาดบ่ได้เลยพี่น้องเอ้าแต่จะมาชมกันอีกต่อไปครับผม โอเค อุ้ยหอมแล้วเริ่มหอมแล้วพี่น้อง โอเค ใส่ตีนงัวครับพี่น้องกับหนังงัวนะพี่น้องโอ้โห หอมแล้วเนี่ยครับมันเหนียวตุยๆแล้ว แซ่บเลย
ใส่หลาย
เบิ่งครับพี่น้องใส่ตีนงัวลงไปแกงขี้เหล็กนะพี่น้องนะครับ โอ้โหพูดอะ มันบ่ได้เห็ดอย่างยากนะครับแกงขี้เหล็ก นะเบิ่งก่อนนะนี่ครับโอ้โหพอใส่ตีนงัวลงไปนะครับโอ้โห เป็นตาสดป่ะพี่น้องครับ เป็นตาสดขนาดเลยโอ้โห เรียบร้อยครับพี่น้องบาดที่นี่เฮากะ ใส่ผักเลยนะครับผมมีผักอีตู นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็ผักสะแงงใส่ลงไปก็ได้ครับผม นี่ เป็นอันเซ็ตเรียบร้อยครับผมแกงขี้เหล็กเฮ้ามือนี่นะพี่น้องนะโอ้โห เห็นไหมครับ หอม หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยครับพี่น้องว้าว นี่พี่น้องไปแซ่บๆกันเลยครับแกงขี้เหล็กของอีพ่อเอครับมือนี้